สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมเช่นเคยจะมาเล่นอาจจะพูดก็ขอพูดใหม่ครับกราบสวัสดีท่านด้วยครับผมเองไม่เช่นเคยจะมาเล่นแบบ The Rec EP 2ต่อจากตอนที่แล้วสุดเมามันนะครับ ก็ตอนที่แล้วเราวิ่งหนีผีด้วยความเมามันไปนะครับตายหมด3รอบเอง Hello รันค่ะ วันนี้จะมาที่เดิมครับก็คือผมจะทำ quest ก็คือ ผมจะไม่ขึ้นหรือว่าจะขึ้นหอประภาคารอะไรทั้งสิ้นนะครับจะอยู่ข้างล่างคืออยู่บนพื้นไว้ โอเค พยายามอยู่บนหัวบนพื้นผมขึ้นหอประภาคารดีไหม จนมามันเจ็บตัวมันจะหนียากครับ อุ้ย ใครวะ ใครหายค่าดิพีชีก็เนี่ยเต็มไปหมดเลย เทียบวิ่งหนีพยายามวิ่งประมาณขอบเวทแมปไว้นะครับ เจอบ้าน safe house แล้วจะไปอยู่ safe house ครับจนกว่าจะ คือวิธีรู้ว่ามันมา safe house ไหมก็คือดูตรงมือข้างบน ถ้ามีมือข้างบนครับแสดงว่านั่นแหละมันมาแล้ว เนี่ยเชี่ยเอ้ยขอโทษครับ ใส่คำหยาบนะครับก็ safe house ครับจะอยู่ได้ครับ ตรงไหนวะหลังคาบ้านเป็นรู วิ่งไปครับตรงนี้มันสามารถเกิดได้ตรงท่อน้ำ อ๋อเจอคน เดี๋ยวอยู่ที่ปั่นไฟไว้ดีกว่ารู้สึกว่าปลอดภัย อุ้ย อุ้ย รุนแรงครับ เอ้ยแต่ต้องทำตามที่เราอันนั้นไว้วันนี้ครับ เราจะวิ่งหนีผีกัน โอเคครับวิธีวิ่งหนีผีครับหนึ่งครับไปมาประมาณถ้าอยากรอดก็ได้100 point ก็ประมาณก็ประมาณเลยก็พยายามอยู่ขอบแบบไว้นะทุกคนก็ที่เสียงผมขยับตัวเองนี่ก็ขออภัยเลยครับก็ ถ้าอยากอะไรก็อยู่ประมาณอยู่ขอบแบบไว้อะ จุดเกิดก็จะเป็นบ่อน้ำกับถ้ำนะครับอย่าอยู่ใกล้เลยเพราะว่ามันจะอันตรายเพราะมันสามารถเกิดได้ นี่ถ้ำนะโหเดินถอยออกมาเลย อันตรายครับ เฮ้ยเจอคน เทียบอยู่หอประภาคารดีกว่า มืดแล้วครับ โอเคเปิดไฟดีมากเพื่อน ใครอะคอปเปอร์สตูดิโอไอคอปอีกแล้ว เหมือนจะมาทางกัวเลยหรือเปล่า ไม่รู้กันครับ เรียกปะเรียกกี่กัน พิมพ์ยิ้มไปครับ ก็รอฟังเสียงไว้แล้วกันนะครับ อันนี้อาจจะมืดหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วย มีไฟอยู่ข้างล่างครับ อุ้ย ตุย โอเคครับค่อนข้างเก็บเลยเลือดยังไม่เต็มด้วย หน้าจอจะพาหน่อยนะ แต่ในเกมจริง มันฮัดครับ อยู่ใกล้ๆเลย พูดอยู่ใกล้ๆมันครับถ้าไม่เชื่อว่าฮัดเนี่ย ใช่ไหมไฮดิซอนนะ ถ้าไม่เชื่อว่าไฮแสดงว่าผมอยู่ใกล้มันนะ โอ้เริ่มมาก็โดนแต่หัววันแล้วเหรอ วิ่งครับ หรือเปล่านะบางทีไฮอาจจะขึ้นตอนเจ็บหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ แม่งเสียวจัด เทียม ดู safe house ครับ คำข้างบนครับ ถ้าข้างบนมีมือนะ ให้รีบ speedrun ครับ โอ้ย หยุดคุยกันดิรำคาญ โอเคครับ รอดู โอเคครับ อยู่นิ่งๆไหมครับ พยายามอยู่นิ่งไว้ อาจจะมืดหน่อยเพราะถ้าส่องไฟมันจะมาเนาะ มืดจัด โหทุกคน ก็ขอน่าจะวิ่งออกไปอะ ใครอะ โอเค โอเค โอเคโอ้ วิ่ง วิ่งสุดชีวิต ใครอะใครเปิดประตูไม่โดนแห่เลย วิ่งสุดชีวิตครับ อย่าหันหลัง โอ้โอ้โอ้ ผมว่าผมน่าจะออกจาก DPT แล้วมั้งต้องขอแกออกก่อนก็ได้นะเพราะว่ามันแจ้งเตือนมันเยอะน่ารำคาญ ก็เหมือนเดิมครับอยู่2คืน อยากปิดการแจ้งเตือนปิดไงปิดไม่เป็นอะ ให้ดีก่อนก็ได้นะอุ๊ ใครอะ คอปสตูดิโอ เมื่อกี้เปิดประตูมาเจอพอดี มันเดินไม่สนใจเลยอะเดินไม่แคร์สื่อเลย เฮ้ยอะไร เฮียบอาจจะไม่ตายก็ได้คืนนี้ ถ้าคืนนี้ไม่ตายก็จะเป็นมหาเศรษฐีครับ ถ้าคืนนี้ตายก็น่าจะรู้กันอยู่มั้ง เสียวมันเหมือนกันนะเว้ย สองแล้วก็ได้นะ สว่างดีคาราวานกันสองคน เกียบน่ากลัวเหมือนเดิม หันไปหันซ้ายหันขวาไปเรื่อยๆครับ เฮ้ยแต่ถ้าไม่โดนผีแห่ก็คงดีอะ ถ้าคืนนี้ไม่โดนผีผมคืนหน้าผมก็จะนั่นนะ ผมจะวิ่งหาผีละ แต่คงเจอแหละคืนนี้เอาไม่อยู่หรอก ไงก็เจอผมว่า แต่ด้านผมงงมากผมจะรอดได้ไงเนี่ย โอเคครับ ไฟฉายมันมีประโยชน์มาก โอเคครับนั่งอุ้ยเศษเหล็กเศษเหล็กเศษเหล็กจริงเก็บจะมีเสียงนะ มันก็เรียกมันได้นะอันนี้ไม่ได้เก็บก็จะเรียกมันนะแต่ ผมไม่เก็บดีกว่า มันอาจจะเรียกได้ไง ขอบตกใจผู้ใหญ่ก็ขออภัยเลยครับ เขาถูกทุรกรรมทารุณกรรมซาดิสนะครับ โดยฉีกเนื้อฉีกร่างอย่างเมามันนะครับ <laughs> ขอบคุณครอบพี่รักเอง <laughs> เคียวเขาเป็นคนเดียวจำไว้ เขาฆ่าผมเขาจะอุ้ยเชี่ย ใครเปิดไฟอ่ะ โหเมื่อกี้มันวิ่งแทบขาหลุดเลย ถ้าอยากปลอดภัยก็เดินขอบแมปไปนะ โอเคครับ ครบเซตเขาน่าจะ กลายเป็นศพแล้ว นะดูจากทรง โอเคครับ ยังไม่เช้าอีกเหรอวะ เดินนานนะเว้ย ก็คลิปนี้มีคำหยาบเยอะนะก็ขออภัยด้วยครับก็ ช่องจะกลายเป็นช่องคำหยาบไปสินะ ก็น่ากลัวนะเฮ้ยเช้าเร็วเฮ้ยไม่ตายสักรอบว้าว ว้าว หรือเปล่า มันก็ว่าจะผมจะได้100 พอยไหม เราตังครับ โอ้100 พอย100 พอย100 พอย ว้าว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 เหลือ 5,000 มีครับได้42 บาท อย่างตึง โอเคครับ ยังไม่ซื้อของนะ จะเก็บตังค์ซื้อติดติดติดกันนะครับ ปลอดภัยแหละเรียกทรง คืนที่สองไปหอประภาคารนี้ไหมอ่ะคือแรกปลอดภัยครั้งนี้จะหาผีครับ เจอผีแล้วก็วิ่งครับแต่ผมจะเดินแล้วกันเพราะว่าถ้าผมเจอผีแล้วก็ speedrun กลายเป็นดรีมทันทีครับเจอมนุษย์ผู้หญิง ไปซื้อนาฬิกาไว้ก็ได้นะมันดีอยู่ เพราะนาฬิกาบอกเวลาได้ แค่ประมาณ2 คืนเนาะมัน EP 1 ไง คืนนี้จะเดินหาผีแต่ผมจะเก็บ stamina ไว้ก่อน ถ้าเดินมากก็ คงรู้เหตุผลครับ <laughs> อีกนาทีครับเพื่อ เทป คงปลอดภัยแล้วมั้ง คืนนี้จะเดินหาผีกัน อีก59วิครับ เดี๋ยวคนนั้นดีกว่ารู้สึกว่าจะปลอดภัย คุณ10ครับแล้วก็01อย่าวิ่งครับ หนูตายไปด้วยกัน เราจะไม่ตายครับพี่น้อง <laughs> แก๊ปหน้าปกครับ เราจะโนตาย โนตายไปด้วยกันขอแคปอีกรอบกันนะครับ โอ้โหเข้าไปก่อน ขอเอาที่สื่อสารเลยนะครับ มา ไม่กลัวเว้ย โนตายไปด้วยกันครับ โอ้ เลือกแล้วกันครับ เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เทียบเดินหาผี จะใช้ว่าวิ่งละเอียดเยอะ โอ้โห ตรงแคมป์เลยอ่ะ ไม่ใช่ตรงแคมป์ โอ้โหตรงแคมป์ก็บ้าแล้วตรงแคมป์ไอ้อันนี้ก็คือตรงแคมป์ครับทุกคน อู้ นี่ไงโนตายโนตาย นี่คือคำว่าโนตายครับ ไม่หนึ่งครับขอย้ายเก้าอี้ก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้ my goodness spam kill นี่หว่า คืนที่สองเป็นไง คืนที่สองล่าผี เออ เละเป็นขี้เลย โอเคครับ อุ้ยเศษเหล็กเก็บตังค์ ตังค์ โอเคครับ เดินไปเรื่อยๆก็เจอผีเองอะ มันไม่กลัวหรอก ไฟดับ โอ้โห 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 วิ่งนี่ครับรออะไร วิ่งสุดชีวิต นี่ไอ้พวกคนที่มันอยู่ในบ้าน เก็บเมื่อกี้อะไรเกิดขึ้นนะทุกคน เนี่ยบอกว่าโนตายไม่ตาย เออ ไม่ตายรอบเลยโคตรเทพ แต่ฉากเมื่อกี้น่าแคปมาก โอ้ แล้วที่คนที่ขึ้นก็จะตายมีความสุขครับ บอกแล้ว อย่าตายมีความสุข SPD โนหนึ่งตายครับ พี่ไปแกตายอ่ะ ครับถ้าใครเปิดไฟก็ฆ่าตัวตายครับ แต่ก็จะดีนะ ฆ่าตัวตายก็ดีหน่อย เดี๋ยวนะ อยู่ตรงบ้านนี่ว่ะ โอ้โหสวัสดีเซตามะสุดหล่อเท่ชื่ออะไรอ่ะ SPD โนหนึ่ง แค่ SPD โนหนึ่งผมก็อยู่ในบ้านแล้ว เอาตามทำไม <laughs> SPD ผู้ให้โนหนึ่งตายสองรอบคืนนี้ เอ๊ะปิดไฟทำไม โอเคครับต้องวิ่งสุดชีวิตถ้าเราเจอเขา เดี๋ยวเรสุดหล่อเทพ วิ่งซาตามะวิ่งวิ่งซาตามะ วิ่งซาตามะวันพันแมนวิ่ง วิ่งสุดชีวิตครับทุกคน วิ่งสุดชีวิต โอ้ผมรอด เดี๋ยวนะ เอ๊ะ โอ้กาทาวเวอร์ ดีแล้ว จะได้เรียกผีมามีความสุข นี่ไงครับบอกแล้วเขาจะเรียกผีมามีความสุข ขึ้นมาเหรอ แล้วผมลงมาเนี่ย ไม่ ไม่ ไม่สุดชีวิต อย่าขอร้องกูอย่าตายอย่าตายเรียบร้อย Oh my goodness Oh my goodness บอกแล้ว ล่าผียังมีความสุข <laughs> โอเคครับ เนี่ย ใครเปิดไฟอ่ะเรียกผีมา ผีที่ต้องการแสงมาก ใครเปิดไฟที่นี่โหไม่ได้เลย มันจะวิ่งมาหาคุณ safe house อ่ะ ริว ผมจะไม่ตายทุกคน ผมเป็นอมตะ <laughs> เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ เจอผีเอง คือตอนนั้นผมเลือดไม่เต็มไงก็เลยหล่นมาตายเลย เอ้ย ไซตามะอยู่ไหน อู้วันพันแมน วันพันแมนสุดแข็งแกร่ง มานี่ บอกเลยว่าสบายวันพันแมนก็สู้ไม่ได้ สับตีนแตกครับ อุ้ย แล้วก็เจอผีเองแหละเพราะพาคานไปทางฝั่งนี้ครับ ถ้าเจอผีผมจะทำไงล่าหาไซตามะครับ ผมวิ่งไปหามันเนี่ยนะ วิ่งสุดชีวิต no no อู้รอดได้ไงวะเนี่ย โคตรน่าสงสาร ไซตามะไปกับผมทีไรแม่งตายอย่างตลอด ผมบอกแล้ว ผมอ่ะ คนดี อย่างแหวกข้างหลังแบบรู้เลยอะไรจะเกิดขึ้น ไซตามะก็ไม่ช่วยหมัดเดียวก็โดน จิ้มครับ โคตรน่าสงสารไซตามะ อุ๊ย อุ๊ย ใครกรีดร้องอ่ะ อ๋อตกใจ ไซตามะอีกแล้ว ถ้าเจอผีมันจะวิ่งมาหาพวกเขา หืม ร้องด้วยความเจ็บปวด ไปดีกว่า ผีชอบกิน ซีอิ๊ว อ๋อนึกว่าผี ปลอดภัยหายห่วงพวกเราเดินกันไปกอง แต่อยู่ดี อะไรเพื่อน ใน โอเคดูด้านนายมองอะไรเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่งดูชีวิต เราดูชื่อเพื่อนตายด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวนะครับ ผมรอดแล้วบอกแล้วผมอะอมตะ ของประภาคาร มันจะ แล้วร่วงเนี่ยนะแล้วร่วงเนี่ยนะอู้วิ่งไม่คิดชีวิต โอ้ไม่นะต้นไม้ฉันเกลียดแก ผมเกลียดต้นไม้ครับ อู้ ผมบอกแล้วผมมาเอามาตา โอ้ยคืนนี้เอ้ยเจอคนใครอ่ะ โอ้คนอีกแล้ว เอ้ยเพื่อน ไปเราไปด้วยกัน <laughs> ผมบอกเลยครับไปผมต้องตายมีความสุข ขอบแบบช่วยชีวิตเอ้ยเขารอดได้ไงเนี่ยลีน่า งาดำ ว้าวเช้าแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ทิ้งท้ายลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กด subscribe ทุกยิงครับ Goodbye ครับ ก็ได้มีความเจ็บปวดรวดร้าวนะครับร้องสนั่นหวั่นไหวเลย เฮ้ย ว้าว โอเคก็สำหรับคลิปนี้ครับก็น่าจะมาหนีผีต่อด้วยความเมามันนะก็สำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจริงๆครับ Goodbye ก็ นี่คือจุดเกิดผีนะทุกคน กระบอกน้ำเนี่ยจุดเกิดผี ผีบอกมาเนี่ยก็บ๊ายบายทุกคน